นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีย้ำถึงข้อสั่งการให้กับทางเหล่าทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ในพื้นที่ และหลังการประชุมครม.วันอังคารที่ ยี่สิบสาม เมษายนก็จะไป ลงพื้นที่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลของหน่วยงานความมั่นคงและรับฟังบรรยายสรุปถึงสถานการณ์ภาพรวมและตรวจเยี่ยมประชาชนพร้อมกับติดตามการค้าชายแดนไทยเมียนมาโดยย้ำว่าไม่ให้ใครรุกล้ำอธิปไตยค่ะ
ตอนนี้นายกประเมินดูสถานการณ์แล้วมีความเป็นห่วงยังไงบ้างไหมครับ
ก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะมันลบเข้ามามันก็มันแค่เหลือแค่ห้าร้อยเมตรกิโลครึ่งเองอะไรเองมันก็มันก็มีคนที่มันต้องดูแลเรื่องเอ่อเอ่อสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ
อืมเป็นห่วงผู้ลี้ภัยจะจะจากการสู้รบเข้ามายังไงบ้างครับ
ก็ต้องเราเราก็มีมาตรการของเราอยู่แล้วนะครับปฏิบัติตามเอ่อเอ่อมาตรฐานขององค์ขององค์กรสหประชาชาติอยู่แล้วนะครับ
อืมวันวันนี้นายกยังยืนยันย้ำว่าจะไม่ให้ใครลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยอ่ะ
อ๋อแน่นอนครับเมื่อเมื่อเมื่อเช้าก็เพิ่งสั่งการไปที่ผบทอกับผบสูงสุดอีกว่าห้ามไอ้บินเครื่องบินบินโค้งเข้ามาตามเขตชายแดนไม่อนุญาตเท่านั้นครับ
อืมครับผมแล้ววันนี้เราได้มีการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ไงบ้างไหมครับนายกครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องถ้ามีผู้ลี้ภัยจากการสู้รบเข้ามาครับ
นะครับ ก็ตามก็อย่างที่บอกก็ตามก็ก็ตามมาตรฐานที่เราทำไว้นะครับก็ดูแลตามสิทธิมนุษยชนที่เขาควรจะได้
ครับ
นะครับแล้ว เอฟ สิบหก ก็พร้อมขึ้นทุกห้านาทีครับภายในห้านาทีขึ้นได้ ถ้ามีการลุกล้ำอธิปไตยนะครับ
ครับ
ตรงนี้สบายใจได้ครับ
นายกย้ำ
ด้านนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าสถานการณ์สู้รบในเมียนมาตอนนี้เข้มข้นขึ้นครับทำให้มีผู้หนีภัยการสู้รบเข้ามาในฝั่งไทยเพิ่มซึ่งรัฐบาลไทยให้การช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนะครับแต่ไม่มีอะไรที่น่าวิตกแล้วก็เตรียมลงพื้นที่พร้อมกับนายกในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ครับเบื้องต้นได้กำชับให้ทุกเหล่าทัพแล้วก็ฝ่ายปกครองดูแลประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ขณะที่เพจ Facebook กองทัพอากาศไทยบอกว่ากองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ขึ้นบินลาดตระเวนรบเพื่อระวังป้องกันแล้วก็ตรวจความเคลื่อนไหวบริเวณแนวชายแดนครับแล้วก็เตรียมเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก อีกสองลำนะครับพร้อมบินขึ้นสกัดกั้นถ้าตรวจพบการบินล้ำแดนเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ
ทางพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศก็ได้สั่งการให้ศูนย์ยุทธการทางอากาศศูนย์ปฏิบัติการกองทัพอากาศเฝ้าตรวจการทางอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะมีการประเมินติดตามสั่งการให้อากาศยานบินขึ้นสกัดกั้นทันทีถ้ามีแนวโน้มจะรุกล้ำอธิปไตยและเตรียมการส่ง ยู เอ วี ในการปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรด้วยนะคะ ส่วนนายนพดลปัทมะประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าเห็นด้วยที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่แม่สอดไปติดตามรับทราบสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาเพื่อให้ทันต่อการแก้ไขปัญหารวมถึงเร่งจัดทำแผนรองรับปัญหาการอพยพการสู้รบในเมียนมาโดยเฉพาะนโยบายแรงงานข้ามชาติอย่างครอบคลุมค่ะ